Come and fly away with me.
ครับ สวัสดีครับ ทางร้าน เอ็ม แอนด์ เอ็น Sound ได้นำเสนอตู้ซับ สิบ นิ้วงานดิบนะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำของลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการสเปคตามนี้เลยนะครับ ก็คือลูกค้าต้องการ port ในที่เป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ตัว port ในนี่เลย เขาอยากได้เฉียงแบบนี้นะครับ แต่ทางร้านเราก็เป็น port ตั้ง แล้วก็มีด้านบนด้านล่างก็จะเป็น port เฉียง สี่สิบห้า องศา ปกติแค่ลูกค้าต้องการเปลี่ยน port ในตัวนี้นะครับ ตัวหลังดอกนี้เป็น สี่สิบห้า องศา ตัวไม้นี่จะเป็น สิบหก มิลนะครับ หน้าตู้นี่จะเป็น สิบหก มิล สองแผ่นประกบหากันเลยนะครับ จะหนา สามสิบสอง มิลเลย ส่วน port ลมนี้ก็จะมีความสูงที่ สามจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เรามาดูขนาดความกว้างของหน้าตู้นะครับ ความกว้างหน้าตู้นี้จะมี ความกว้างนี่จะประมาณ จากนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ สามสิบเก้า สามสิบเก้า เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ ความสูงของตู้นี่ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ จากตัวข้างล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี่เลยนะครับ สามสิบแปดจุดห้า ความกว้างนี่ก็เป็น สามสิบเก้า ความลึกนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้ ก็จะประมาณ สามสิบแปด เซนนะครับ ตู้ตัวนี้จะเป็นตู้งานดิบนะครับ ลูกค้าต้องการเป็นงานดิบ เพื่อจะไปหุ้มหนังเองนะครับ ทางเราก็มีทำสีนะครับ เป็นทำสีระเบิดเลย ตัวทำสีนี่ในตู้ในสเปคตัวนี้ก็จะขายที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นงานดิบนี้ก็ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วแต่ชนิดของดอกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปใส่ดอก สิบ นิ้วไว้คู่แม่เหล็กชั้นเดียวนะครับ ตัวนี้ ถ้าทางลูกค้าสนใจ อยากให้เราต้องการทำในสเปคไหน ลองแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี เอ็ม โอ เอ็ม เจ็ดสองสามหนึ่ง เลยนะครับ ทักได้ตลอดเลยนะครับ ส่วนเบอร์โทรนี้ก็เป็นเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งห้าสี่ เจ็ดสี่แปดสอง นะครับ โทรส่วนมากถ้าผมจะรับสายและสะดวกคุยได้มากจริงๆก็คือหลังประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ผมจะสะดวกรับสายแล้วคุยได้เลยนะครับ งานก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me.